สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่เราจะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าผู้คนมองเราเป็นคนยังไง ไอไม่เช็คพลังงานของคุณนะ ถ้าปกคลิปนี้ดึงดูดคุณอาจเป็นไปได้ว่ามีพลังงานของคุณอยู่ในนี้ ไม่มากก็น้อย เป็นพลังงานรวมนะคะทุกคน ไม่สามารถที่จะไปตรงกับใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ ขอบคุณทุกครั้งที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมเสมอนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกับไพ่สำรับแรกกันเลย ขอถามไพ่สำรับนี้นะว่า ผู้คน มองคุณ เป็นคนยังไง เป็นพลังงานส่วนใหญ่นะ มองคุณเป็นคนยังไง คำว่าสร้างขึ้นมา แล้วก็มีไพ่ที่ขยายเป็นนักภาวนาด้วย <laughs> อาจจะต่อจากแรนดอมเมื่อกี้หรือเปล่า แต่พลังงานส่วนใหญ่ที่อยู่ในช่องของไออะส่วนใหญ่เลยนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ ไอรู้สึกว่าคุณคุณ เป็นเหมือนนักภาวนานักปฏิบัติกัน ไม่ค่อยมีพลังงานเกเรเกตุงเลยนะคะ ไม่ค่อย แต่ก็มีบ้างนะ พลังงานแบบนั้นมีบ้าง แต่ว่า เราก็ให้พื้นที่เขาได้แสดงความรู้สึกได้บ้าง แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ ถ้าเขาไม่ให้เกียรติพื้นที่ เขาก็คงอยู่ได้ไม่นานนะคะ แต่พลังงานส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นพลังงานเหมือนค่อยๆสร้าง สร้างฐานของตัวเองนะคะ สร้างกำลัง สร้างกองกำลังของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะสู้กับกองกำลัง กองกำลังอะไรบางอย่างนะ คือฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามนั้นจะมาในลักษณะของผู้คนก็ได้ หรือจะเป็นแบบกองทัพกิเลสก็ได้นะคะ เนี่ยเหมือนคุณเป็น ผู้ที่สร้าง สร้างกำลังด้วยตัวเอง สร้างสติปัญญา สร้างสมาธิอ่ะ มันเกิดมาจากตัวของคุณล้วนๆเลยนะคะ และอีกในหนึ่งนะคะ คุณก็จะมีอาชีพนะคะ ที่ชอบก่อ ก่อสร้าง ก่อร่าง สร้างตัวนะคะ ก่อสร้างชอบมากนะคะ ในการที่จะทำให้ผู้อื่นได้มีคล้ายๆกับมีปูพื้นฐานให้กับผู้อื่นนะคะ ปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ อาคารบ้านเรือนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นผู้ที่มีความชำนาญเลยด้วยซ้ำนะบางคน บางทีอาจจะเป็นที่ปรึกษาเลยก็ได้ เหมือนอยากให้พวกเขาได้ มีพื้นฐานที่ดี มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ได้เก่งเช่นกัน อาวุธในลักษณะนี้จะเป็นแบบเลื่อย เลื่อยค้อนตะปูอย่างเงี้ย เป็นคนที่ฉาบปูนชอบ ก็ไม่ไม่จำเป็นว่าจะเป็นแค่ผู้ชายที่ทำได้นะ ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ปูพื้นเองค่ะ เรียนรู้ได้หมดเลย ไม่จำเป็นไม่แบ่งเพศ ไม่จำกัดเพศ ทำถ้าสนใจสักอย่างเหมือนคุณทำเลย บางทีคุณทำเองจริงๆด้วยซ้ำนะคะ ดูดูภายนอกเหมือนนักบวชปฏิบัติเรียบร้อยนะคะ ให้นึกภาพ The High Priestess นะคะ The High Priestess แต่ว่าข้างในเป็น The High Priestess ภายนอกเป็น The Chariot <laughs> จะมีลักษณะนั้น คุณมีความเชื่อไง คุณเป็นคนที่มีความเชื่อ มีพลังอะไรบางอย่างนะที่พวกเขามองแล้วเขารู้สึกว่า เอ้ย ทำไมคนคนนี้เหมือนเป็นคนที่มีพลังกำลังอะไรอยู่ข้างใน มีความมั่นใจออกมาจากข้างใน แต่เป็นความมั่นใจที่ไม่กระโชกโคกฮาก ไม่ได้ดูว่าเหนือกว่ากว่าคนอื่น มันเป็นพลังบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณมีความเชื่อ ถ้าเป็นคนอื่นทำเขาคงไม่กล้าหรอก เขาคงอายหมุนติ้วไปแล้ว แต่คุณก็ยังยืนหยัดอยู่ บางที ยืนอยู่คนเดียวโดยไม่เก้อเขิน โดยที่ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์เนี่ย ยืนตัวตรง รอใครสักคนนะคะ ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง มันต้องมีพลังงานอะไรบางอย่างสิที่ทำให้ทำอะไรคนเดียวได้โดยที่ไม่เก้อเขิน ไม่จำเป็นต้องไปกับเพื่อน ไม่จำเป็นต้องทานข้าวเป็นกลุ่ม ทานข้าวคนเดียวก็ได้ ไปห้องน้ำคนเดียวก็ได้นะ เพราะมีความเชื่ออะไรบางอย่าง เชื่อว่าอ่ะเออ ความโชคดี เอาจริงๆแล้วมันก็คงไม่มีส้มหล่นหรอก แต่ว่าถ้าเชื่อว่าทำสิ่งนี้แล้วมันต้องเกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างแหละ อย่างเงี้ย คุณมีความเชื่อในลักษณะนั้นทำไปเถอะ ทำไปเลยไม่เสียหายหรอกนะ จะมีอย่างนั้นด้วยนะคะ บางทีไปเรียนรู้อะไรบางอย่างเนี่ย อาจจะไม่ได้ตรงกับที่เรียนมา แต่ว่าจะอาจจะใช้คำว่า อ่ะ รู้ไว้ใช่ว่าเนาะ บางที อาจจะได้ใช้ก็ได้ในอนาคตอ่ะ ก็เลยไม่อยากจะ เอ่อ ไม่ ไม่ดูถูกความรู้แม้ว่าตัวเองจะไม่เคยได้ ได้ใช้ในตอนนี้ก็ตาม แต่จะไม่ประมาทนะคะ เป็นเหมือนความเป็นครู คุณน่ะมีพลังงานของความเป็นครู คุณครูนะ เป็นคุณครู ภาษาที่คุณใช้อาจจะเป็นภาษาที่มันไม่ใช่เป็นภาษาเหมือนเพื่อนข้างบ้าน เอ้ย เพื่อน เรียกว่าอะไรอะ เพื่อน เพื่อนบ้านเราอ่ะ เพื่อนบ้านในประเทศหรือภาษา อ่ะ ภาษาที่ ประเทศที่สอง ประเทศที่สามกัน แต่มันน่าจะเป็นภาษาเกี่ยวกับ ภาษาเข้าใจภาษาสัตว์ อ้าว น้องหมาว่าอย่างนี้ น้องแมวเข้าใจ นกคุณก็ยังเข้าใจ คุณเข้าใจภาษาสัตว์ เข้าใจภาษาสรรพสิ่งอะ ภาษาเหนือโลกรวมไปอย่างนั้นด้วยก็ได้ อืม เป็นแบบไม่ใช่แค่ครูธรรมดานะ เป็นพลังงานของมีจิตวิญญาณของความเป็นครูบาอาจารย์ในนั้น อ่า เหมือนเลี้ยงอะ นกตัวนี้ ไอมีความรู้สึกว่า ตัวคุณเองอาจจะ ฟูมฟักเลี้ยงดูนกตัวนี้มา แต่ไม่ได้เอานกตัวนี้มาขังไว้ใช้งาน อ่า มาขังเพื่อเลือกที่จะเอามาเป็นเงิน อ่า เป็นเงินเป็นทอง อ่า ปล่อยนกมา ไอไม่ได้ว่า ไอไม่ได้ว่าอาชีพตรงนั้นนะ หมายถึงคุณ คุณจะไม่เอานกเนี่ยมา มาทำแบบทุกข์ทรมานอะ ให้ทุกข์ทรมานนะคะ อ่า แต่คุณเหมือนกับเวลาที่คุณฟูมฟักเลี้ยงดูคุณแล้ว ถ้าเขาเติบ เติบใหญ่ เขาอยากไปทำอะไรในสิ่งที่มันเป็นสิ่งดีงามนะคะ สีขาวอะเนาะ เหมือนเติบโตแล้วจิตวิญญาณที่พร้อมที่จะไปออกสู่โลกกว้างแล้ว คุณก็ปล่อยให้เขาไป อ่า ถ้าคุณเป็นเจ้านาย คุณก็จะเป็นเจ้านายลักษณะที่เป็นครูบาอาจารย์ เหมือนเขาได้ อ่า เป็นพนักงานของเรานะ เขาอยากไปเปิดร้านเอง เขาอยากจะไปทำเอง คล้ายๆแบบนี้ แต่ว่าเขามีความรู้สึก คนคนนั้นจะมีความรู้สึกสำนึกบุญคุณด้วยนะคะ จะไม่เปิดร้านแข่งขันกับคุณ เขาจะไปเปิดอีกสาขาหนึ่งต่างจังหวัดอย่างนี้ได้ไหม ขอซื้อสูตรได้ไหม อย่างเงี้ย คุณก็มีความรู้สึก เออ ต้องมองทะลุปลุกโป่งลูกศิษย์แล้ว แล้วคุณก็ให้ ให้สูตรนั้นไปนะคะ คุณไม่กลัวว่าลูกศิษย์จะได้ดีกว่าตัวเองอะ นอกจากว่าคุณมองไปไกลไงว่าลูกศิษย์คนนี้ต้องทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองแน่ๆ อย่างเงี้ย คือสีขาวแล้วค่อยปล่อยอะ ถ้าเป็นสัตว์อันตรายที่ปล่อยไปแล้วต้องเป็นอันตรายต่อประเทศชาติคุณคงยังไม่ปล่อย <laughs> จนกว่าจะผ่าน ผ่านเลเวลนี้ไปก่อน <laughs> อะไรเงี้ยนะ ไม่ดีไม่ปล่อยนะคะ กลัวว่าเขาจะไปทำร้ายผู้อื่นและได้รับบาดเจ็บด้วยนะ ดูคุณเป็นผู้มีความหวังดีจังเลย เอ้า นั่นไงนะคะ คล้ายๆกับมีพลังงาน The High Priestess นะ เป็นครูบาอาจารย์โดยจิตวิญญาณจิตแท้เลยนะคะ มีของนะ เป็นคนที่มีของขลังของเก่าติดตัวมา ดังนั้นสัญชาตญาณลางสังหรณ์เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นของแถมนะ แต่เป็นของเก่าของดั้งเดิมที่ติดตัวมา เป็นนักปฏิบัติด้วยแหละนะคะ เป็นผู้ที่มีความเชื่อจริงๆ เชื่อศรัทธานะคะ ศรัทธาในคุณงามความดี ทานศีลภาวนานี่น่าจะครบนะ บางทีนะ ในความรู้สึกของเขาที่เขามองคุณนะ โอ้ มีความเข้มแข็งนะคะ เป็นผู้ที่มีความยืนหยัดแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะพูดเยอะอะ พูดไม่ ไม่ ไม่ชอบพูด แต่ว่าถ้ามันจะเป็นประโยชน์จริงๆอะค่อยพูดนะคะ แล้วก็ดูเหมือนรู้ทันคนจริงๆแหละนะคะ น่ากลัวด้วยนะ รู้ทันคนไม่ได้แบบบอบบางนะ แต่ว่าเป็นคนที่มีพละกำลังจริงๆ มีพลังทางแววตา เวลาคุณดุ เวลาคุณเอาจริงอย่างเงี้ย พวกเขาน่าจะรู้สึกเกรงๆอยู่เหมือนกันนะ ไอมีความรู้สึกแบบนั้น แม้ว่าคุณจะอยู่ในชุดขาว แม้จะเป็นนักบวช แต่คุณรู้ทันแล้วคำพูดของคุณอ่ะ มันทำให้คนที่จะเข้ามาประทุษร้าย หรือว่าหวังกอบโกย หรืออาจจะทำคิดไม่ดีไม่ร้ายนะ คุณรู้ทันแล้วคุณเหมือนกับคำพูดคุณอ่ะ มันไป เขาเรียกว่าอะไร มันยิ่งกว่ากระชาก มันยิ่งกว่ากระแทกอะ มันทะลุเข้าไปถึงกิเลสของพวกเขาเหล่านั้น ให้กิเลสของพวกเขาได้กลัว อ่า พวกเขาอาจจะทำแบบนั้นเพราะกับคุณ เพราะว่าถูกอะไรครอบงำ แต่เวลาที่คุณพูด ใช้คำพูดอะไรบางอย่าง มันไปกระแทก มันไปกระชากนะคะ ตัวที่ครอบงำของคุณให้คุณได้ตกใจ คุณได้ตื่นรู้ เอ้ย ให้เขาได้ตกใจ ให้เขาได้ตื่นรู้ ให้เขาได้สำนึกนะคะ พลังงานเนี้ย อ่ะ จะเหมือนกับคล้ายๆนางฟ้า แต่เป็นนางฟ้าที่ ให้ทำให้คนได้มีสำนึก ได้ตื่นรู้นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ที่จะมาพูดเพราะนะ อ่า แต่ไม่ได้พูดหยาบคาย ไม่ใช่คือไม่ใช่ครูบาอาจารย์ที่ต้องเอาใจนักเรียนน้อยๆนะคะ แต่เขาจะเป็นลักษณะของคุณอาจจะคล้ายๆกับให้นักเรียนไปสำนึกได้เอง เป็นคำพูดที่ไปเติบโตนะ คำพูดเนี้ย ไป ไปลอง ลองไปคิดดูดีๆอ่ะ เออ พวกเขาจะต้องใช้เวลาไปไต่ตองกับสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณพูดแหละ มันมีพลังอยู่ตรงนั้นนะ พลังแรงดึงดูดแต่ก็น่ากลัวไง ดึงดูดคนเข้าหาค่ะ เป็นพลังงานที่พวกเขาก็มองว่า เอ้ย คุณมีเสน่ห์นะ อยากจะเข้าหาเข้าใกล้ แต่ไม่ใช่ว่าจะเข้าใกล้ได้ง่ายๆทุกคนหรอก นะ คุณเป็นคนโดดเด่นก็จริง แต่คุณแค่เหมือนกับว่าเลือกคนอ่ะ คุณก็ที่โดดเด่นเนี่ย เพราะว่า อยากจะรู้เหมือนคนที่เคมีตรงกันอ่ะ มันต้องไปยืนตรงกลางนะคะ อืม ไปยืนตรงใน ในฟลอร์อย่างเงี้ย คุณอาจจะไปยืนตรงกลาง แล้วคนที่เขามองว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา เขาจะออกมาหาคุณเอง ไม่ ไม่ได้มีเป้าหมายว่าอยากจะโดดเด่น มีหน้ามีตาแล้วให้ผู้คนนับหน้าถือตา แต่คุณแค่มีจุดยืนว่าพลังของฉันประมาณนี้นะ ใครที่แบบมีพลังงานคล้ายๆกันโปรดโชว์ตัวหน่อยอะไรเงี้ย เราอาจจะพัฒนาการเป็นเพื่อนหรือว่าการเป็นกัลยาณมิตรต่อไปก็ได้ หรือถ้าเกิดใครที่แอบชื่นชอบคุณ ถ้าเกิดเขาอยากจะคบกับคุณ เขาต้องพัฒนาตัวเองอะ พวกเขามองแบบนั้นนะ อืม ก็รู้สึกว่า เอ่อ คุณเป็นคนที่มีเครื่องไม้เครื่องมือครบ เป็นผู้ที่ไม่ได้ ไม่ได้ขาดเหลืออะไรเลยในชีวิตเนี้ย อ่า โดยเฉพาะทางด้านของปัญญา ไอ้มองไปถึงพุทธิปัญญา ไอ้มองไปถึงการที่คุณแบบดูโลก อ่า ดูโลกเก่งนะคะ อยู่กับ ดูยังไงที่จะอยู่บนโลกใบนี้ได้ เข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรม โอ้ มีความเป็นสิงห์ มีความเป็น เอ่อ เป็นหลีดในตัวของตัวเองนะคะ ถ้ารู้สึกบาดเจ็บมาก็ฮีลตัวเองได้นะ ไม่ ไม่ได้ไป ทำงอแง หรือว่าให้ผู้คนสงสารเวทนาอะไรเงี้ย น่าจะนิ่งเงียบมากกว่า แล้วค่อยๆฮีลตัวเอง หรือไม่ก็หาอะไรทำงานอดิเรกนะ ทำนะ แล้วมันก็จะดีขึ้นเองนะ ลักษณะของคุณภาวนา มันก็เลยแก้ไขปัญหาออกได้ด้วยตัวเองอะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มองปัญหาออกและแก้ไขปัญหาเป็นได้ ได้ ได้ด้วยตัวเองด้วยอะ แล้วก็ไม่ ไม่พูด ไม่ค่อยพูดหรอก จะ จะพูดแต่ ผู้ที่เข้าใจในภาษาคุณเท่านั้น ถ้าถ้าเหล่าไหนก๊กไหนที่พูดแล้วดูเหมือนเขาฉลับซ้ายฉลับขวาออกข้างเงี้ย คุณก็จะเฉยๆไม่สนใจนะ ปล่อยให้เขาฉลับไปนะ ไพ่ทาโร่ช่วยบอกทีนะว่าผู้คน มองคุณเป็นคนยังไง ใบเดียว Devil ดูมี power กับพวกเขาดีเนาะ ดูน่า น่าเข้าหา น่า น่าสืบเสาะ น่า เนี่ย พลังงานเหมือน น่าสอดส่องนะ พลังงานแบบเนี้ย น่าเข้าใกล้ มันเป็นแรงดึงดูดในตัวของคุณเอง จะมาจากความเก่งกาจของคุณ ทำอะไรนะ ทำไมพัฒนาตัวเองได้ลักษณะนี้ ทำไมเข้าใจทั้งทางโลกทางธรรมได้ขนาดนี้ ทำไมเก่งขนาดนี้ เออ เสียใจทำยังไงหรอ ก็คงไม่เห็นเวลาที่คุณเสียใจ คงไม่เห็นเวลาที่เศร้าเท่าไหร่ มีแต่พลัง เป็นพลังของ นักสู้อ่ะ จะมีแต่ความ เอ่อ ถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ย เขาจะมองคนที่ด้อยกว่า ดูซิ ขนาดว่ากวางตัวนั้นขาบาดเจ็บก็ยังดูแลลูกได้เลย ดูซิ ขนาดกระต่ายตัวนั้น เนี่ย ต้องหาอาหารยังไม่ได้ทั้งวันเลย เขาก็ยังไม่ยอมแพ้เลย คือจะมองในสิ่งที่มันทำให้ตัวเองมีพลังอะ ตัวของคุณอะ อืม The Empress เป็นคนที่เหมือนคุณเป็นคนที่ เอ่อ รัก ถ้าไม่ใช่รักคุณแม่มากก็รักภรรยามาก หรือไม่ก็เป็นคนที่รักทั้งคุณแม่ทั้งภรรยาแบบ รู้ รู้จักรักอะค่ะ คุณแม่ก็บุพการีอะเนาะ เหมือนมุ่ง เหมือนจะเป็นคำพูดในด้านของทางธรรม คือปฏิบัติด้วย แล้วก็ดูแลผู้มีพระคุณ ทางเมียก็จะมาแบบทางภรรยาก็จะเป็นทางโลกไง คุณจะรู้สึกว่า balance ทำยังไงที่จะ balance นะคะ ทั้งทางนี่ก็ฝั่งคุณแม่ นี่ก็ฝั่งภรรยาอย่างเงี้ย ถ้าคุณ ถ้าเกิดคุณเป็น เอ่อ ผู้ชายคุณก็เปลี่ยนสรรพนามเองได้เลยนะ เพราะว่า มุ่งในการ ดูแล เอ่อ ผู้ที่ให้กำเนิด ผู้ที่มีพระคุณ คุณภรรยาของคุณอาจจะเป็นผู้ที่ เอ่อ support คุณ อย่างเงี้ยก็ได้ แม่ให้กำเนิดแต่ภรรยาเป็นผู้ support เป็นผู้ช่วยเหลือ ต่างคนก็ต่างเข้าใจคุณในด้านคนละมุมนะคะ ดังนั้นคุณคือผู้ได้ผลประโยชน์ คุณแม่อาจจะเข้าใจคุณเฉพาะมุมขวา อ่า คุณภรรยาอาจจะเข้าใจคุณเฉพาะมุมซ้าย อย่างเงี้ย แต่ว่าผู้ได้ประโยชน์คือคุณ เพราะคุณได้ทั้งซ้ายและขวา <laughs> อีกในกรณีหนึ่งถ้าเป็นคนโสดนะ พวกเขาก็รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์เนาะ อยากเข้าใกล้ นี่แหละภรรยาของฉัน นี่แหละสามีของฉันในอนาคต คุณเป็นคนเฉียบนะ เฉียบในด้านของการตื่นรู้ พลังงานหนึ่งดาบเนี่ยเป็นคนที่สู้ความลำบากมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็มีบทเรียนหลายๆอย่าง มีอุปสรรคหลายๆอย่างเป็นของตัวเองนะคะ เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ในหนังสือร้านค้าทั่วไปไม่มีหรอก มีคุณนะที่เหมือนกับต้องมีประสบการณ์เป็นของตัวเองนะ ค้นพบสัจธรรม รู้ความจริงได้ด้วยตัวเองนะ ถามปรึกษาใครก็ไม่ได้ชีวิตคุณนะ เพราะว่ามีลักษณะที่เป็นลีดเป็นผู้นำที่มันต้องไปเจออะไรที่มันยากกว่าคนอื่น ถ้าทำงานงานง่ายคุณก็ไม่ได้หรอกนะ ได้แต่งานยากงานหิน และมันก็จะเป็นประสบการณ์ของคุณเอง ในอนาคตคุณก็จะไปแบ่งปันประสบการณ์ตรงเนี้ยนะ ให้ผู้อื่นได้เรียนรู้ด้วยนะคะ เหมือนมีแบบฉบับเป็นของตัวเอง คุณมีหนังสือนะ พิมพ์หนังสือคล้ายๆกับเขียน อ่ะ เขียนอันเนี้ยคือคือประสบการณ์ของคุณนะ บอกเล่าด้วยตัวเอง เขียนด้วยตัวเองนะ แล้วขายด้วยตัวเองนะ จะคล้ายๆแบบนั้น ไอ้สมมุตินะ เออ มัน มันเป็นประสบการณ์ที่เกิดจากตัวคุณ แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเอง มันไม่มีใครทำได้นะ แต่คุณสามารถแก้ปัญหาให้คนอื่นได้นะ แต่คนอื่นแก้ปัญหาช่วยคุณไม่ได้เลย เขาไม่รู้ เขาไม่เคย เขาไม่เคยมีประสบการณ์ในด้านนี้อ่ะ คุณเป็นคนเฉียบ คนที่มองอะไรทะลุปรุโปร่ง เป็นคนที่มีความรักความสะอาด อ่อนโยนดูแล เทคแคร์ ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้คนภายในครอบครัว ญาติมิตรนะคะ เพื่อนสนิทมิตรสหาย ดูแล ทำอาหารน่าจะอร่อยด้วยนะบางที ไอ้มองนะ ร้องเพลงเพราะอย่างเงี้ย อารมณ์ศิลปินเป็นบางครั้งนะ จิตใจอ่อนโยนดี แล้วก็มีเซนส์ด้วยนะ มีเซนส์ นั่น The Star มาฮิวนะ เย็นๆ เป็นพลังงานเย็นจังเลย ใครเข้าใกล้เขาก็มีความสุขเนาะ แล้วก็ดูเหมือนเป็นคนที่มีความโดดเด่นด้วยนะ แต่ตัวคุณเป็นดาวเด่นดาวดังในองค์กรที่ไหนสักแห่งแน่ๆเลย มีคนรู้จักคุณเยอะนะ แต่คุณน่าจะปล่อยพวกเขาได้ enjoy กับพลังงานของคุณไป คุณดูเหมือนจะไม่หวือหวาด้วยนะ มันก็เป็นเช่นนี้เอง <laughs> คุณจะรู้สึกว่าเออมันก็เป็นเช่นนี้แหละ เออ คุณอาจจะ คือเขาคงไม่ได้เห็นช่วงที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคอะเนาะ เขาเห็นแต่ช่วงที่คุณประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ อืม อืม ไพ่พระ โอ้ คุณเป็นคนดีจังเลยอะ ดูเป็นคนดีเนาะ เป็นคนดีที่ เอ่อ ไม่ได้ต้อง ไม่ได้ ไม่ได้พยายามอะ เป็นคนดีที่มีจิตใจอะ ใฝ่ดีนะ อืม แต่ แต่เขาเข้าถึงคุณลำบากนะ อืม มันไม่ได้ง่ายอะ อืม มองอยู่หาทางอยู่ว่าจะติดต่อคุณยังไง ว่าจะเข้าใกล้คุณยังไงนะคะ ในอนาคตไม่แน่เหมือนกัน ก็ได้แต่รู้สึกได้แต่มองว่าคุณน่ารักนะ คุณเป็นคนจิตใจดี คุณเป็นคนมีชื่อเสียง ดูนุ่มนวล แต่มีความเดวิลเนี่ย แล้วก็มีไพ่พระด้วย มีควีนถ้วยเนี่ยหนึ่งดาบนะ คุณเนี่ยเป็นคนที่รู้ทันคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาดีคุณก็ดีด้วยนะ พลังแบบเนี่ยพลังแบบคอนทราสต์กันมากเลย ถ้าใครร้ายมาคุณก็คงจะ ถ้าคุณปฏิบัติมานานอย่างเงี้ย คือพลังงานที่คุณปฏิบัติอะมันไอมองว่ามันจะไปทำลายเขาไปสะท้อนกลับให้เขาแบบได้สำนึกได้กระเด็นออกไปด้วยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดว่าคุณคือคุณปฏิบัติถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าคำพูดของคุณเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์มากขนาดนั้น แล้วทีเนี้ยเวลาคุณพูดอะไรออกไปเนี่ย มันจะเหมือนดาบสองคมด้วยไง บางที แต่ทีเนี้ยเขาคงไม่รู้หรอกว่าคุณมีพลังพลังที่โปรเทคคุณแล้วมันเป็นพลังจากมวลสารที่คุณได้สะสมจากการภาวนาด้วย เขาคงไม่รู้ขนาดนั้น แต่ที่ว่าเข้าใกล้ไม่ถึงเนี่ย มันอาจจะมาจากเขาคงประเมินแล้วว่าเขาคงคุยกันกับคุณไม่รู้เรื่องหรอก เพราะพลังงานของคุณเนี่ย ไอ้มองว่าดีนะ เป็นพลังงานดีเลยแหละ เป็นพลังงานที่มวลสารที่ปกป้องตัวคุณเอง เป็นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง อย่างอย่างศีลไม่เสมออะค่ะ เขามองว่า เอ่อ เขาคงต้องไปพัฒนาตัวเองก่อน ก่อนที่จะมาหาคุณ คือไอก็ไม่ได้มองว่าคุณแบบโอ้โหเลิศเลอมากอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็โกหกไม่ได้ คือคุณดีจริงไง ไพ่ดีจริง คุณ คุณคงเลิศเลอใน ในลักษณะของคุณแหละ มันก็จะเหมือนไออวยไง เหมือนอ่านไพ่แล้ว ต้อง ไอไม่ได้แบบอยากจะอวยจนมัน มันเวอร์อะ แต่มันก็ มันต้องต้องชมจริงๆ คือ คือไพ่พระ The Empress มา แล้ว Devil เนี่ยไม่ใช่ไพ่แบบร้ายไง เพราะไพ่ดีขึ้นมาเต็มอย่างเงี้ย อ่า เขารู้สึกแค่ว่า Devil เนี่ยคือเขารู้ทัน คุณน่ะรู้ทันเขานะ มาสิ อะไรเงี้ย มาสิ ถ้ามันน่ากลัว พลังงาน Devil คือภายนอกอะดูน่ากลัวแล้วรู้ทันด้วย เออ มาสิแม่จะฉากให้อย่างเงี้ย มันหนึ่งดาบด้วยไง มีความเป็นแม่ มีความเป็นผู้ที่มีความน่ากลัว มีพลังอะ รวมๆแล้วคล้ายๆกับนางพญา คือเป็นเหมือนแม่มดขาวก็ได้เหมือนกันนะ อืม รู้ทันคน แล้วมันก็ทำให้ใครที่คิดไม่ดีกับคุณ หรือว่าพลังไม่ยังไม่เสมอ ก็โดนบล็อกอยู่ เข้ามาใกล้ไม่ได้ ไม่กล้าที่จะแสดงตัว ไม่กล้าที่จะทักทาย ไม่กล้าที่จะพูดคุย ก็ได้แต่ชื่นชม ก็ได้แต่มองนะ ว่า อืม คงบางทีก็คือคงโดดเด่น คงไปสูงแล้วแหละ คง คงพวกเขาก็คือมองเหมือนคุณเป็นซูเปอร์สตาร์เนาะ ไม่กล้าเข้าใกล้หรอก มองอยู่ห่างๆ ชื่นชมอยู่ห่างๆ บางทีคุณอาจจะทำงานที่แบบมีระดับมากๆเลยในองค์กรใดองค์กรหนึ่งแล้วก็มี มีแฟนคลับเยอะมีน้องๆอาจจะเป็นอ่านไปซื้ออ่ะคุณอาจจะไปซื้อกาแฟบ่อยซื้อชาซื้อขนมเค้กบ่อยนะคะที่อีกตึกนึงแล้วคุณก็มาทำงานอีกตึกนึงอ่ะพวกเขาก็แบบอุ้ยพี่คนนี้มาอีกแล้วเอ้ยน่ารักแล้วมีเสน่ห์ดึงดูดอ่ะพี่คนนี้เป็นผู้บริหารที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะเป็นคนที่มีจิตใจดีด้วยเพราะว่าให้ทิปบ่อยอะไรเงี้ยเออแล้วก็ดูหล่อเอาการเลยดูสวยจังเลยอ่ะแต่ น้องที่ขายกาแฟก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าถึงคุณได้ง่ายใช่ไหมล่ะมันต้องมีระยะมีสเปซไงอยากคุยด้วยในเรื่องแบบเรื่องอื่นได้ไหมก็ไม่ได้เพราะมันต้องแค่คุยเรื่องว่าพี่เอาอะไรเอาอเมริกาโน่อะไรอย่างเงี้ยไหมพุชิโน่อย่างเงี้ยเหรอก็ก็คุยได้แค่นั้นไงเข้าถึงยากอ่ะเออพลังงานจะเป็นลักษณะนั้นได้แต่ชื่นชมพี่เข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้วเตรียมตัวขายของอย่างเงี้ย นั่นจะเป็นลักษณะนี้อะนะอืม ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบนะแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้ไอไมค์ขอให้คุณได้รับกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ